มาละเด้อช่องอีสานโชว์ทีวี
หมากผักสวม เอากระแมนตัวผักไซบ้านเขาเอิ้นไซบ้านเขาบ้านเขาเอิ้นสวมตัว
มันบ่แม่นจังซั่น เจ้าไปใส่ใส่เจ้ากะสิว่า
ภาษาวิบัติไปหมด อืม
อ๋อ
พักสวม
บ่หอยจ้ะแปลว่าบ่หอย
บ่ห้อย
จ้ะ
อันหมักเล็บแมวเลย
บ่ตันขอจ้ะ
มาตั้งก่อ มาโตน
ตนภาษาไทยแปลว่าอะไรจ้ะ
เอามาฟักมาแฝงเขานี่ล่ะ
ฟักขี้หมู
มักอือ
หมูฟักนะคะ
นะกะ
นักกะ กะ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 
อัน
มักขี้โกย
แปลว่าอะไร
มันมันมันคือคือคือกันกับ มันคือคือกันหมากหมากหมากองุ่นนี่ เออเออเอาเอาพูดเถอะ หมากขี้โกยขี้โกยบ้านเฮาไหม
อ่าหมากขึ้นคุย เอาก็ขี้คุยเนาะ ไม่หยังลาหมากขี้คุย
บ่ฮู้
เอ้า โอ้แปลว่าโบโห
บ่ฮู้
อันหมากนั่นเนี่ยน่ะหมากฮาเด้
อะหยังบักฮา
ก็บักมึงนั่นแหละบักฮา
อันอันอัน อันอันจังที่ดิอันบักอะโหลนี่เดละ
เครื่องปัตตะเวินจ้ะ
ปัตตะเวิน
บักกะโรยบักทะเวิน
<laughs> ปัตตะเวิน
บักทะเวิน
จัดแล้วก็จะไปว่าจังไหนเนาะ
ไม่มีโอกาส
ละ
จ้า
มาคอยอยู่ตี
ว่ามันลืมแล้ว ที่เขาเจ้าสนจิตสนใจอยากถามอยากเนี่ยสิหักเขาบ่
อืม
บ่ต้องอายได้สิมาพอได้เรียกเขาเลยนี่
รักพี่
พี่ศักดิ์ พี่ศักดิ์ หนีแน่เท่าแล้ว
ให้เขาว่าเองเจ้าของเป็นตัวตอบเอง
รักพี่
ห้องนอนคนช้ำครับ
ไม่ ผิดหวังบอก
ครับ ผู้สาวหนีครับ
ผู้สาวหนี นี่คืออยากจะนั่งวันแม่เลยสวดสวดซะแม่ โอ้แต่สิตน ว่ามันมักโลภมันใส่สองไม่เลย เพื่ออะไรโตแท้
ปวดใจอย่างแห มานอนตะแคงห้องไห้แล้วก็นอนหงายเอามือขึ้นกายหน้า ผาก กิ้งไปกิ้งมาน้ำตามันไหลพลักพลา ทำใจลำบากแฟนจากบ่ฮู้เห ดได้ ห้องนอนห้องมีเคยมีเฮาสองนอนคู่ คืนนี้มองดูบ่มีคนเคยแนบกาย ทบทวนความหลังเป็นยังเขาจังติดท้าย ก่อนคืนยังให้เฮ็ดใจ
ยันไม่ตำปาก
บ่ได้แฟนเอ่ย อยู่กันมาตั้งโดนบ่มีวี่แววสัญญา กันแล้วถึงทุกยากบ่จากกันเลยแค่เพียงหนึ่งครั้งเฮ็ดเจ้าให้ช้ำใจบอกเคยหรือเบื่ออยากไปเฉยๆจึงบ่เอ่ยคำลา จากผิดหวังอย่างแห้งมันนอนตะแคงบ่ได้ เลยต้องนอนหงายเอามือขึ้นกายหน้าผาก จนเสียงไก่ขันคอนแจ้งก็ยังหลับยากตอนจนลำบากแฟนจากจังสีสันบ่ อยู่กันมาตั้งโดนบ่มีวี่แววสัญญากันแล้วถึงทุกยากบ่จากกันเลยแค่เพียงหนึ่งครั้งเฮ็ดเจ้าให้ช้ำใจบ่เคยหรือเบื่ออยากไปเฉยๆจึงบ่เอ่ยคำลา จาก ผิดหวังอย่างแหงมันนอนตะแคงบ่ได้ เลยต้องนอนหงายเอามือขึ้นกายหน้าผาก จนเสียงไก่ขัน คอนแจ้งก็ยังหลับยากตอนจนลำบากแฟนจากจังสีสันบ่
ว่ามันลามกระเป๋าไว้ ไม่สองตัวทื่นมาแต่มือนึงกำได้ตัวนี้ คนผู้เดียวถือไม้ตั้งสองไม้ไหมว่าส่งมาว่าท่านลีลามันห้องเพลง ปวดใจอย่างแห้งนอนตะแคงบ่ได้ เนาะ อยากเป็นเบาคือเก่าเลยวะ โอ้แต่เป็นเบาก็คักได้ร้องเพลงไหม
เป็นไหนพ่อ
เออ มันหลายเพลง เออ โดยเฉพาะเพลงห้องยี่เดียวนี่เป็นเพลงเล่าหมดสิบสองเพลงบุญ
โอ้
เออจังนั้นก็มีว่างขายตามเพลงเทียบดอกซื้อซื้อชุดว่าลาวพันแท้ชุดที่สอง
โอ้
ลาวพันแท้ชุดที่หนึ่งอีกต่างหากลาวพันแท้ชุดที่สอง ดนตรีของหนุ่มผู้ไทยอย่างดีไปแล้ว
โอ้
อ่า จังได้เขาว่าเอาเพลงเล่าเล่ากับไทยมักอ่านเดียวกัน
แมนครับ
ประเภทนี้คือกัน
ครับ
ฟังนั่นฟังนี่คือกันประเภทนี้เขาวัดจำศีลฟังเทศฟังธรรมกันบ้านพี่เมืองน้อง แต่กฎหมายกับบินเมืองเขาเจ้าบ่คือกัน
เอ็น เอ็นปลาแดกนี่คือกันบ่พ่อ
ประแดกก็คือกัน
โอ้บ่ได้ยังขึ้นเฮ็ดดอกบ่ติ
เออเอาป่าเฮ็ดคือกัน
กันอึ้งเนี่ยเอิ้นเอิ้นจังไหนกันเล่าเนี่ย
อึ้งก็คือกันอึ้งกัน
โอ้บ่เอิ้นบ่เอิ้นอึ้งแดกบ่
บอกเอาอึ้งแดงก็ไม่อึ้งแดงต่างหาก
ติ
เออ
โอ้
เพราะฉะนั้นแล้วประเภทนี้เดียวกันแม่น้ำขวางกันบ่คมกันจากใดอันไซเลสเสียนใหญ่ของระวังไทยกับเล่าลาวไทยเป็นพี่น้องกันสืบเสื้อสืบพันธุ์มานานหลายเส้น ประเพณีมีอันใดผิดเรามาลองคิดเบิ่งกันเล่นเล่น ภาษายิ่งบ่จำเป็นสิไปเลือกเป็นซอกลามมาแปะตะตะตะ มันเป็นประเพณีเขาเจ้า
อันอยู่ในชุดนี้มีจักเพลงพ่อ
สิบสองเพลง
โอ้เพลงเล่าทั้งนั้นเลย
สิบสองเพลงเพลงเล่าทั้งนั้น
ครับ
เสียพี่น้องลองฟังมังเด้อเพลงอันนี้เพลงความหมายว่าสมมติว่าเขาจะสามารถสมมติในนักเขียนเขาจะสามารถเดาได้เลยจินตนาการว่าสมมติเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งเสียเขาจะได้เป็นเพลงเมื่อใด
โอ้ สามารถที่แต่งเป็นเพลงสดๆได้
เป็นเพลงใดกัน
โอ้ลองว่าให้ฟังกันเพลงพ่อ
เออพี่น้องลองฟังเพลงนี้สิความหมายว่าไง จุดหนึ่ง ซื้อสั่นๆซื้อเพลงหนึ่งซื้อว่าจุดหนึ่ง ลองลองฟังเบิ่งมันจะเป็นไดความหมายเพลงนี้ จากผลงานการเขียนของ อาจารย์คำภูทวีวัน หนุ่มผู้ไทยเอดนตรีนิ้งหน่องเป็นผู้ห้องพี่น้องลองเป็นผู้ฟัง ลองอย่างนี้ล่ะมันจังบ่มีนักเต้น จุดหนึ่งที่อายเบิ่งไป เบื้องหน้า ตกใจเพราะว่าเห็นใบหน้าขาวมาเปิ้นเวิน ตกใจสงสัยสิเป็นสู้เพิ่น คันสิห้องเฮียกเพิ่นขยานว่าเพิ่นละบ่สนใจเฮา จุดหนึ่งที่เด่นอยู่ใน ใบหน้า หอยยิ้มนั้นนาจังแม่นทาคอยอยู่บ่เศร้า ลูกสาวไผนอคงสิบอกเคยเหงา ยิ้มให้เบิ่งแน่น้องสาวยิ้มให้จากสาวนาที อายสิเอาหัวใจบันทึกยิ้มน้องบันทึกห้อยแก้มบอง ของอีน้องไว้เป็นอย่างดี บันทึกสวดทรงของแอวองค์โสภีตลอดไปทั้งท่าทีที่น้องเคยมีประจำตัว จุดหนึ่งที่อายเบิ่งไกล เบิ่งหน้า นั่นนะจังเป็นท่าไฟอยู่บ่เศร้า
โอ้ผู้เฒ่าตัวผู้เฒ่าดมกัน
ลูกสาวไผนอคงสิบอกเคยเหงา โอ้ย โอ้ยหน่อย
พ่อ ห้อยน้ำหมาก ห้อยน้ำหมาก
ฮะ
ห้อยน้ำหมากติดข้างเจ้า
นั่งมองได้ละ อ๋อ อายสิเอาหัวใจบันทึกยิ้มน้องบันทึกห้อยแก้มบอง ของอีน้องไว้เป็นอย่างดี บันทึกสวดทรงของแอวองค์ โสภีตลอดไปทั้งท่าทีที่น้องนั้นมีประจำตัว จุดหนึ่งที่อายสนใจ กว่าหมู่ บ่มีไผหูเนื้ออายดอกทูลหัว ปล่อยให้มันฟัง หัวใจไปจนกลัวสิบอกให้หูสึกตัว เมื่อตอนเป็นผัวน้องนางสมบูรณ์ สวดส่งองค์เอวบอกได้หมด แต่บ่สามารถสิบอกได้หมดทุกมอง
อ่า
มีมองหนึ่งบอกเจ้าว่าได้ <laughs> สิบอกเจ้าได้ตอนข่อยแต่งงานกับเจ้าข่อยจังสิบอกว่ามองอันใด
โอ้ ตอนแต่งงานจะก็สิบอกมองนี้ว่าจะไปครับขอเสียงปรบมือครับเจ้าพ่อนะครับผม เอาม่วนอยู่ตัวละพ่อ
เอ๊ะ
ม่วนอยู่ครับ
อันนี้บาดีเพลงหนึ่งเนี่ยเพลงเพลงฟังแล้ว
ครับ
มันสิความหักความเพียงระหว่างประเทศเพื่อนบ้านสิหักกัน
อืม
ช่วงระยะนี้น้องไปอยู่อเมริกาไปอยู่หมอหันมอนี่ฝากความหักความเพียงครับพี่กับน้อง
ครับ
ไปพุ่นกินปลามาพี่เหยื่อเขาเจ้าดีดีเป่าน่วงหัว้มอนของฝากของตอนเบิดบ่อยากคือพี่น้องคนลาวอยู่หุ่น
โอ เอากินคือกันกับบ้านเฮาดีๆพ่อ
แบบเดียวกัน
โอ
ศาส้นาเดียวกัน
ครับ
ฮอดนาเทศกาลนมัสการพระธาตุฟังนั่นพระธาตุหลวงฟังเฮาพระธาตุพนม
อ๋อแมนแมนแมนครับ
เออไปมาหาสู่ก็จะรอเวลา เพลงนี้ชื่อว่าปูจัน คนรุ่นปู่เขาว่าคนอยู่ภาคอีสานล้วนแต่เป็นลูกเป็นหลานของปู่จันทร์ของลาวทั้งสิ้น เสื้อสายลายลองแบ่งเป็นสองทองทำมาหากินโคราชเวียงจันทานิน ล้วนเป็นถิ่นลูกหลานปู่จันทร์ คนรุ่นปู่จึงหัวความเป็นมาอย่างใด ระหว่างพี่น้องลาวไทยสมัยก่อนมาเขาจะลึกมัน ผูกหักเป็นเสี่ยวเหมือนดังเครือเจียวจนถึงทุกวันสาวโคราชไอ้บ่าวเวียงจันทร์เคยนัดพบกันอยู่บุญธาตุหลวง ปู่จาเคยฝากความสั่งให้ลาวสองฝั่ง เหมือนดังปู่การไกลใน สวงให้หลานปู่ไปมาหาสู่บูชาธาตุหลวงพระธาตุพนมให้แหนห่วงเหมือนใจหนึ่งดวงคนเล่าสองฝั่ง คนรุ่นยาน้ำตาต้องหลังรินไหล เมื่อจวบลาวนุ่งสิ้นไหม ผ่านโคราชไปน้ำตายาลัง สาวมือกอดแนบสวงอกเหมือนใจจะพังคิดฮอดอดีตความหลัง สมัยยายังเนาเวียงทอง ฟังเพลงนี้ยามใดความหักความแพง ฝากไว้กับพี่น้องสองฝากฟัง ให้เป็นถือเป็นบ้านพี่เมืองน้องไปมาหาสู่กันเฮ็ดหนังสือเดินทางถูกต้อง ไปฟังพูดก็จะ take care ดูแลเขาดีๆมาฟังพี่เขาก็ take care ดูแลเพิ่นคือกัน ปู่จะเคยฝากความสั่งให้ลาวสองฝั่ง เหมือนดังปู่การไกลใน สวง ให้หลานปู่ไปมาหาสู่บูชาธาตุหลวงพระธาตุพนมให้แหนห่วง เหมือนใจหนึ่งดวงคนเล่าสองฟัง คนรุ่นยาน้ำตาท่องหลังดินไหล เมื่อจวบลาวนุ่งสิ้นไหม ผ่านโคราชไปน้ำตายาลัง สาวมือกอแนบสวงอกเหมือนใจจะพัง คิดหอดอดีตความหลังสมัยยายัง เน่าอยู่เวียง ทอง ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องปรบมือให้ ในผลงานเพลงปูจัด
ปู ครับ
ในช่วงนั้นมีหลายเพลงเด้
โอ้
อยู่ดีเถิดน้องอยู่คองคอยอายขอสั่งขวัญใจลาไปสู่รบสงคราม
เนี่ย
บ้านเมืองเฮาถูกเขาลุกลามผ่านสิบสองเพลงลวด
เศร้าเนี่ย
พุทธ ฮะ
มันต้องมาลองเรียนอยู่นี่ละ
เมียง
หมอลำมาแล้ว
หมอลำใส่เอก
หมอลำสุจะไปจ้างแล้วเนาะ
เมืองวะ
เออ มันฮอดมือเลยดิ
อ่ะ เช็ดจังไรสินะ
อ๋อไปหาเนี่ยมาตอนรับหมอลำสู้เจ้าไหม
โอ้หมอลำมาแล้วหาเนี่ยมาต้อนรับครับสู้โอ้ยหาอยู่ใส่เมื่อกี้เขาบอกกูแล้วบอกเรียนมาหัวเสืออยู่ไว้เนาะ
เออเว้ย ไม่ใช่มายืนเซ่ออยู่เว้ย ครับพี่น้องท่านที่เคารพครับโอกาสต่อไปนี้พี่น้องสิได้พบพ่อครับหมอลำซื้อดัง จากทีมงานของ เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
ใส่ว่าเอาเนี่ยมาตอนรับหมอลำ
ยัง มันยัง
เอาใส่เนี่ยว่าเอาเนี่ยมาตอนรับหมอลำเนี่ย
ก็มาเลยเด้
เอาตั้งก่อนไม่ยังเนี่ย
เอามานั่ง
โอ้แต่แมนอยู่
บ้านเจ้าจะวิ่งไปนั่งเสียวตั้งนี่ที่ไปสอนหวก
โอ้ย มันคนละเรื่องเลยเอามาให้หมอลำนั่งซะเนี่ยครับ
ว้าจ้างมาล่ำจะมาเถียงนั่งตั้งเสืออยู่นี่แม่
โอ้ย
ฮะ นั่นไม่ใช่เลยล่ะ
โอ้ย
เออ เออ เออเออแม่เลยขาดน้ำกินมันบ่ฮอดเลยออกมาแรกเลยแรกอะไรเลย เออเขาแรกแรกก็ไปเล่าบทถึงเลย เออ
เจ้าจีฟังลำนี้เจ้าจีว่าฟังเท่านั้นว่าพ่อเลยเนี่ย
ก็คุยกันกับมูเนาะ
โอ้ย
เออ
เสขอลำบ่เดี๋ยวเนี่ย
เออ
เนี่ย
เออเสียท่านรัฐบาลหาน้ำให้ เออรักในหลวงห่วงลูกหลาน เออ รักในหลวงห่วงลูกหลานช่วยกันต้านยาเสพติด
แมน
เจ้าของขนิบหูสองกอกคุณล่ะ
เออ โมเมนต์เขาว่าสารพระพุ่มบอกเขาเน็บหูน่ะ
<laughs> เออ
หัวอยู่นี่ละ
ฮะ
ในเวลาเราเสกเขาล่ำบ่
เอาเขาจะไปตัดอ้อยก่อนจะบอก
กะว่าอยู่ดอกเว้ย
จ้างมาล่ำบ่มันจ้างมาตัดอ้อย
ณบัดนี้
หน้าบัดนี้
ขอเสนอทีมงานการแสดงหมอลำใหญ่
เออ
พอกับฉากแรก
ฉากแรก
พระฤาษี
จะเออ เฮ้ยเฮ้ย
พระธุดงค์
บางทีจะพอแต่แนวนั้นแนวดีแต่ว่ามันแต่ละเครื่องแต่ละเรื่องมันคือมีสไตล์แต่ละสีแต่
อ่ะผู้ประการเสียเวลาขอเชิญพบกับ พระธุดงค์ได้ณบัดนี้ครับขอเสียงปรบมือนะครับผม
ไป ฤาษีคือแต่งตัวนี่ดิวะ ฮะจะเป็นฤาษีบอก
หมอลำตัวพ่อใหญ่
แต่วันจะเป็นฤาษีที่สะดอกว่า
บ่
เป็นยังสละ
เป็นพระเอกอะเนาะ
พระเอก
ครับ
โอ้ยบักภาคกับภาคบ่เป็น มา ฤาษีบ่แต่งตัวแนวดีดอก
ฤาษีแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว
บอกโอ
พระเอกมายืน้เฝ้าซื่อๆอ่าพระเอกเอาก่อน
พระเอกมาก่อนพระเอกเอาก่อน นะ
เอาก่อนสักตัวเนาะ
เออ
ล่ำเลยบ่พ่อใหญ่
อ่า
เอาคุณจะพากันไปลอกปอก่อนที หมูออกมาหนาห้านเดี๋ยวล่ำเลยนอนล่ำโลดนอนละว่าสันไหม
โมแมนเขาถามมาเจ้าเตรียมตัวพร้อมแต่ฟังหรือยัง
โอ้ยฟังล่ำสินับหนึ่งสองสามปันสิเลนแข่งกันบุดือ
กดปุ่มติดตามรับชมคลิปใหม่ๆฟรีเด้อ